สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวมีข่าวดีค่ะ แม่เหมียวได้ไปรับรถใหม่มาให้ลูกสาวแล้วนะคะ พอได้มาแล้วแม่เหมียวก็เลยจะมาทำการไหว้แม่ย่านางเลยค่ะ ก่อนที่สิไปไหว้แม่ย่านางแม่เหมียวก็สิไหว้พระในบ้านก่อนนะคะแล้วก็จังสิเอาผลไม้ต่างๆ หรือของต่างๆนี่ออกไปไหว้ข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ แม่เหมียวสิพามาเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้แม่เหมียวได้หยังแน่นะคะแล้วก็ไหว้ตรงไหนแน่ค่ะ อันดับแรกนะคะ ตรงนี้แม่เหมียวสิไหว้หิ้งพระนะคะ หิ้งพระไทยอยู่ในบ้านนี่ละแม่เหมียวเอามาจากไทยนำนะคะ แล้วส่วนทั้งนี้ก็เป็นการไหว้ขององค์ปู่เวสสุวรรณนะคะ เพิ่นมักน้ำแดงเนาะแล้วส่วนทั้งนี้ก็ตัวนี้เป็นแม่เหมียวสิตั้งไว้หน้ารถนะคะ เดี๋ยวหาโต๊ะไปตั้งนะคะ นี่ไหว้แม่ย่านางรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้ขันห้าเนาะค่ะเนาะขันห้าแม่เหมียวนี่สิไปตั้งไว้หน้ารถนะคะ แล้วก็บีบแตรสามครั้งเฮ็ดตามความเชื่อของแม่เหมียวนะคะ เพื่อนๆอันนี้บ่มีสูตรนะคะ คือแม่เหมียวทำแบบนี้ค่ะ อยู่นี่อยู่ประเทศฟินแลนด์นี่บ่มีวัดไทยนะคะ ถึงมีก็ไกลไกลค่ะ ไกลกันเติบอยู่แม่เหมียวก็เลยบ่ได้ไป นี่ความเชื่อของแม่เหมียวนะคะ ทุกขั้นอยู่ในบ้านนี่ที่ซื้อมาแม่เหมียวก็ทำแบบนี้ล่ะค่ะเบิ่งค่ะเพื่อนๆแม่เหมียวสิให้เบิ่งนะคะว่าหิ้งพระอยู่ในบ้านแม่เหมียวเป็นแบบใดค่ะ นี่ค่ะ หิ้งพระอยู่ในบ้านเนาะตอนแม่เหมียวมาใหม่ๆแม่เหมียวก็ได้แต่พระนี่แหละค่ะ มานำมาจากไทยนะคะแล้วส่วนอยู่ด้านบนนั่นก็สิมีชายสโลงพ่อกับชายผ้าถุงแม่นะคะ แต่ว่าแม่เหมียวทำเป็นคนละสั้นนะคะ นี่ค่ะ แม่เหมียวทำง่ายๆแบบนี้นะคะ สั้นด้านบนนี่แม่เหมียวใส่เป็นรูปพระแล้วก็พระที่ได้มาจากบ้านนะคะ แล้วส่วนตรงนี้นี่ อันเป็นชายผ้าสโลงพ่อนะคะ แล้วก็ชายผ้าถุงแม่แล้วก็มีฟันที่เพิ่นฟันพ่อที่เพิ่นหลุดแล้วแม่เหมียวเอามานำนะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวแม่เหมียวจะเอาจานผลไม้มาวางนะคะ แล้วก็ตรงนี้สิใส่เทียนแล้วก็ตรงนี้ตั้งแก้วน้ำนะคะ อันนี้ล่ะที่แม่เหมียวทำเคารพบูชาแบบที่พึ่งทางใจสำหรับคนไกลบ้านนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยเพราะว่าเฮาอยู่ไกลวัดนะคะ แล้วก็ส่วนพวงมาลัยนี่แม่เหมียวก็ใส่เป็นพวงมาลัย เอ่อพลาสติกเลยนะคะแม่เหมียวซื้อมาจากไทยนำค่ะ ไปค่ะแม่เหมียวสิพาให้เบิ่งด้านหลัง อันหิ้งปู่เวสสุวรรณค่ะ และส่วนฝั่งทั้งนี้ก็เป็นหิ้งปู่เวสสุวรรณนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกนะคะ แม่เหมียวได้มาโดยบังเอิญปู่เวสสุวรรณนี่เพราะตั้งแต่ได้มาแล้ว แม่เหมียวกราบไหว้บูชากะขอหยังก็ได้นะคะ ก็เลยถึงสิได้ซ่าแน่แต่ก็สมหวังทุกอย่าง แม่เหมียวก็เลยเคารพบูชามาอยู่แบบนี้เป็นประจำค่ะ แล้วก็พวงมาลัยสีแดงนี่อันนี้ หมู่ซื้อส่งมาให้นะคะ เพื่อนอยู่ประเทศฟินแลนด์นี่แหละเพิ่นกลับไทยเพิ่นก็เลยซื้อมาฝากนะคะก็เลยงามเลยค่ะ เห็นบ่ปู่เพิ่นมักสีแดงจ้าปู่เวสสุวรรณเพิ่นมักสีแดงนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อเพื่อนๆคิดดีทำดีอันใดเฮาก็ดีทั้งหมดนะคะ แต่ว่าแม่เหมียวน่ะ พ่อไหว้ปู่แล้วก็คือได้สมหวังดังใจปรารถนาแม่เหมียวก็เลยเอาเพิ่นมาอยู่ในบ้านนำเลยค่ะ อันนี้เฮาก็กราบไหว้เพิ่นง่ายๆนะคะบ่ได้มีหยังยากเบิ่งแม่เหมียวพาเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ บนหิ้งแม่เหมียวนี่ก็มีองค์ปู่เวสสุวรรณตัวนี้ซึ่งแม่เหมียวได้มาครั้งแรกโดยบังเอิญนะคะด้วยความที่ว่าโดนโกงแล้วแม่เหมียวก็เลยได้ตัวนี้มานะคะก็เลยเป็นที่พึ่งทางใจของแม่เหมียวเลยนะคะ ตอนนี้ทำให้ชีวิตดีขึ้นแม่เหมียวก็เลยเอามาบูชาอยู่บ้านแล้วก็อยู่บ้านเวลากลับไทยบ้านแม่เหมียวนี่จะมีจะมีวัดหลวงปู่สมปรารถนาแม่เหมียวได้ไปไหว้เพิ่นแล้วก็เอาไปสักการะอยู่หันเห็นบ่คะด้านหน้าแม่เหมียวมีตัวนี้ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะที่พึ่งทางใจของแม่เหมียวนะคะ ตรงนี้แม่เหมียวก็สิไหว้เป็นผลไม้หรือเป็นอีหยังที่เฮามีของไหว้นะคะ ตรงนี้ก็จะใส่เป็นเทียนนะคะ แล้วตรงนี้ก็สิตั้งแก้วน้ำค่ะ ของปู่น้ำแน่แล้วก็ของปู่เวสสุวรรณนำ หลวงปู่สมปรารถนานี่ทรัพย์นี่เพิ่นอยู่วัดเดียวกันแม่เหมียวก็เลยเอาเพิ่นไว้นำกันนะคะ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวจังไดแม่เหมียวสิพา เริ่มไหว้พระกันเลยค่ะ แล้วก็จะได้ออกไปไหว้ แม่ย่านางอยู่หน้ารถเดี๋ยวแม่เหมียวให้เบิ่งอีกนะคะ ตอนเฮาออกไปไหว้อยู่หน้ารถเด้อค่ะเด้อ
หลังจากไหว้พระในบ้านเสร็จแล้วแม่เหมียวก็พาเพื่อนๆออกมาไหว้ข้างนอกกันเลยนะคะเฮามาจุดธูปจุดเทียนไหว้แม่ย่านางกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนบรรยากาศหนาวหนาวค่ะแม่เหมียวใส่เสื้อกันหนาวตัวบักหนาหนึ่งนะคะ ตอนนี้บ่มีหิมะค่ะ แต่ว่าบรรยากาศหนาวจุดธูปไปแล้วค่ะ หลังจากจุดเทียนแล้วเราก็จุดธูปเอามาอธิษฐานกันเลยค่ะไหว้แม่ย่านางขอให้ขับขี่แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะไปไสมาไสก็อย่าให้มีเพศภัยอันตรายใดๆมาอยู่นำแล้วกะพาโศกพาหมานเด้อครับไปหาทำงานหาเงินหาคำส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่เนาะค่ะเนาะจังไดกะเฮาก็สิได้มีเงินมีคำใส่ใจในชีวิตครอบครัวของเฮานำให้โชคให้หมานเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานเด้อจ้าเห็นบ่ป้ายทะเบียนรถเห็นบ่ป้ายทะเบียนรถหนึ่งสี่เจ็ดนะคะผู้ใดเห็นคลิปนี้ก่อนวันหวยออกก็ให้ถูกหวยเด้อออกตัวนี้เด้อหลังจากไหว้เสร็จแล้วแม่เหมียวก็สิเข้าไปในรถนะคะแม่เหมียวเตรียมขันหากับน้ำแก้วหนึ่งว่างอยู่ในหน้ารถนะคะแม่เหมียวก็สิไปไหว้พวงมาลัยสะก่อนตามความเชื่อของแม่เหมียวนะคะเปิดไฟแล้วก็เปิดบะเอ่อ ปัดน้ำฝนนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะแม่เหมียวก็สิบีบแตรสามครั้งค่ะบีบแตรสามครั้งเป๊กเป๊กเป๊กเพื่อให้เพิ่นสัญญาณรับรู้นะคะแค่นี้ก็เป็นการเสร็จพิธีแล้วค่ะ นี่ละค่ะ แม่เหมียวไหว้เสร็จแล้วนะคะ มันเป็นความเชื่อของแม่เหมียวเนาะค่ะเนาะแล้วก็รถทุกคันที่แม่เหมียวซื้อมาแม่เหมียวก็สิทำแบบนี้นะคะ มาอยู่เมืองประเทศฟินแลนด์อยู่ค่ะ มาอยู่ประเทศฝรั่งอยู่แต่ว่าแม่เหมียวก็ยังทำตามประเพณีไทยทุกอย่างนะคะด้วยความเชื่อของเจ้าของเนาะเจ้าของเป็นผู้ขับขี่ค่ะ จังใดกะแม่เหมียวกะฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ มื้อนี้บรรยากาศหนาวค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แม่เหมียวก็สิปักธูปไปนี่ให้ให้ธูปดับหมดนะคะ แม่เหมียวค่อยจะมายกผลไม้เข้า